เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นในเช้าวันจันทร์ของปี 2533 แสงแดดสาดส่องเข้ามาในห้องพักเล็กๆ ของสมชาย พนักงานหนุ่มที่เพิ่งเริ่มต้นชีวิตวัยทำงาน เขาคว้าแฟ้มสันกว้าง คู่ใจเตรียมพร้อมสำหรับวันอันยาวนานที่รออยู่ณบริษัทแห่งหนึ่งในย่านธุรกิจของกรุงเทพ การเดินทางด้วยรถเมล์ที่แสนจะแน่นขนาดทำให้เขาได้เห็นภาพชีวิตของผู้คนมากมายที่ต่างมุ่งหน้าไปทำงานเช่นเดียวกับเขา สมชายนั่งลงที่โต๊ะทำงานของเขา เอกสารกองโตและแฟ้มสันกว้างวางอยู่ตรงหน้า เขาเริ่มทำงานด้วยความตั้งใจ แม้ว่าคอมพิวเตอร์ในยุคนั้นจะยังไม่ทันสมัยเท่าปัจจุบัน แต่เขาก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำงานให้เสร็จทันเวลา เสียงเครื่องพิมพ์ดังเป็นระยะระยะ สร้างบรรยากาศของการทำงานที่ขมักเขม้น ช่วงพักกลางวัน สมชายและเพื่อนร่วมงานนั่งล้อมวงทานอาหาร พวกเขาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว แฟ้มสันกว้างวางอยู่บนโต๊ะข้างๆ เป็นสัญลักษณ์ของการทำงานที่พวกเขาต้องเผชิญร่วมกัน มิตรภาพและความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นสิ่งสำคัญในยุคที่การแข่งขันยังไม่สูงเท่าปัจจุบัน เวลาล่วงเลยไปจนเย็นค่ำ สมชายยังคงนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะ แสงไฟในออฟฟิศเริ่มหรี่ลง แต่เขายังคงมุ่งมั่นเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดที่อยู่กับเขาตลอดเวลา เขาพลิกดูเอกสารต่างๆ อย่างละเอียดรอบคอบ สมชายนำเสนอโปรเจกต์ที่เขาทำต่อหน้าหัวหน้าและเพื่อนร่วมงาน เขาถือแฟ้มสันกว้างไว้ในมืออย่างมั่นใจ น้ำเสียงของเขาฉะฉานและชัดเจน เขาอธิบายรายละเอียดของโปรเจกต์อย่างละเอียดทำให้ทุกคนเข้าใจและเห็นด้วยกับแนวคิดของเขา ระหว่างการทำงาน สมชายต้องเผชิญกับปัญหาและความท้าทายต่างๆ แฟ้มสันกว้างกลายเป็นสัญลักษณ์ของอุปสรรคที่เขาต้องก้าวข้าม เขาพยายามหาทางแก้ไขปัญหาอย่างรอบคอบและอดทน ไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบาก สมชายมองย้อนกลับไปในอดีต เขาเห็นภาพตัวเองในวันที่เริ่มต้นชีวิตวัยทำงาน แฟ้มสันกว้างเป็นเหมือนบันทึกการเดินทางของเขา เต็มไปด้วยเรื่องราวและความทรงจำมากมาย เขาเติบโตและเรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆ ที่ผ่านมา วันนี้สมชายประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เขาถือแฟ้มสันกว้างไว้ในมือ แฟ้มเล่มนี้เป็นสัญลักษณ์ของความพยายาม ความอดทน และความมุ่งมั่นของเขา เขาขอบคุณทุกประสบการณ์ที่ผ่านมา ที่หล่อหลอมให้เขาเป็นเขาในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ